อัลลอฮ์ทรงยุติธรรมต่างศาสนิกคนไหนก็แล้วแต่ที่อิสลามไปไม่ถึงเขาแบบเชิงประจักษ์ไอ้คำว่าเชิงประจักษ์เนี่ยมนุษย์ด้วยกันไม่รู้หรอกจะมองได้ภายนอกคร่าวๆแต่เนื้อแท้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ทรงรู้ใครก็ตามที่อิสลามไปยังไม่ถึงเขาแบบเชิงประจักษ์สภาพดื้อยังไม่เกิดกับเขาเนี่ยแล้วเขาก็ตายก่อนเนี่ยนะอัลลอฮ์ก็ยุติธรรมครับอัลลอฮ์จะไม่ให้เขาตกนรกแต่อัลลอฮ์จะมีบททดสอบให้เขาในโลกหน้าไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเฟกขึ้นมาเองมีหลักฐานรองรับเราไม่ได้พูดให้คำสอนเราดูดีเป็นหลักฐานอยู่ตั้งแต่ท่านนบีพูดเอาไว้เมื่อ 1,400 ปีเรียบร้อยแล้วเป็นคำกล่าวของศาสนทูตของเราที่ว่าอัลลอฮ์จะทดสอบคนกลุ่มหนึ่งที่อิสลามไปไม่ถึงและถ้าเขาสอบผ่านเขาก็จะได้ไปสวรรค์ไม่มีใครเข้าสวรรค์โดยที่ไม่ถูกทดสอบมีหะดีษบอกคร่าวๆว่าอัลลอฮ์จะสั่งให้เขากระโดดไปในไฟอัลลอฮ์จะเอาไฟมาแล้วสั่งให้คนกลุ่มเนี่ยที่อิสลามไปไม่ถึงเอากระโดดไปในไฟแต่จริงๆไฟมันคือความเย็นนะนบีบอกไฟคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากกระโดดอยู่แล้วมันร้อนมันเผาไหม้ถ้าใครกระโดดลงไปก็ถือว่าสอบผ่านเข้าสวรรค์ก็นั่นถ้าตัดสินใจไม่กระโดดไม่เชื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งด้วยพระองค์เองแบบนั้นเนี่ยนะและยังไม่เชื่อเนี่ยนะก็เรียบร้อยถ้าไม่เชื่อเนี่ยแสดงว่าดื้อสุดๆแล้วถูกไหมแต่สุดท้ายไม่ต้องห่วงหรอกอัลลอฮ์ทรงอาเดลอัลลอฮ์ทรงยุติธรรม